ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอก Code อันใหม่ครับที่ Tower Defense เขาแจกนะครับ ซึ่ง Code นี้ก็จะประมาณนี้เลยครับ Merry สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าถามว่าผมไปเอา Code นี้มาจากไหน Code นี้ครับมันมาจากคลิปคลิปหนึ่งครับ ที่ผู้สร้าง Tower Defense เขาไปปล่อยใน Twitter นะครับ คือใน Discord เขาก็ปล่อยด้วยเหมือนกันครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับเผยความลับของตัวบอส The Umbra นะครับ หรือก็คือบอสไนท์สี่นั่นแหละครับ ซึ่งถ้าเกิดถ้าลองดูไอ้คลิปนั้นนะไปเรื่อยๆจนถึงประมาณช่วงท้ายคลิปครับ มันจะบอก Code อันนี้อยู่ครับ ซึ่งไอ้ Code เนี้ยถ้าเกิดท่านใส่ไปแล้วเนี่ยท่านจะได้ skin ฟาร์มนั่นคือ skin นี้เลย Present นะครับ เป็น skin กล่องขวัญนะครับ ซึ่งไอ้ Code เนี้ยจะอยู่ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ครับ ด้วยไอ้คลิปที่ผมอัดอยู่นะตอนนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า ครับ ก็จะหมดวันพรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับไอ้ Code Merry สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ แต่เป็นว่าเราไปดูทางด้านของหน้าตา skin กันเลยครับ ว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่ โอเคครับท่านผู้ชม เรามาดูทางด้านของ skin ตั้งแต่เวลศูนย์ถึงเวลห้ากันเลยนะครับ เวลศูนย์นี่ก็มีแค่ของขวัญสีฟ้าครับ อันใหญ่ด้วย เวลหนึ่งนี่ก็มีของขวัญสีเขียวเพิ่มเข้ามาครับ แต่อันสีฟ้าเหมือนมันจะอันเล็กลง ส่วนเวลสองนี่ก็คือเปลี่ยนจากไอ้สีเขียวเนี่ยเป็นสีทองแทนครับ แล้วก็เปลี่ยนจากไอ้สีฟ้านี่เป็นสีเขียวอันนี้แทนนะครับนะ แล้วก็เพิ่มป้ายด้วยครับนะ ที ดี เอส ส่วนเวลสามนี่ก็เพิ่มของขวัญมาอีกหนึ่งครับ ก็คือไอ้สีเขียวแล้วก็มีริบบิ้นสีแดงเนี่ย โอเคก็ไม่มีอะไร เวลสี่ก็เพิ่มเลื่อนมาครับนะ เป็นเลื่อนที่มีของขวัญวางอยู่นะครับ ลายของขวัญก็ถือว่าสวยขึ้นนะครับ ส่วนเวลตันครับ เวลห้าเนี่ยก็จะเป็นเลื่อนซานตาคลอสนะครับ แล้วก็มีตัวไม่เป็นซานต้าอยู่ ถ้าเกิดตัวจริงคือจะมีเอ่อหนวดนะครับ แต่นี่คือไม่มีครับซานต้าตัวปลอม ผู้สร้างน่าจะขี้เกียจปั้นหนวดนะครับ ก็เลยมันก็เลยหน้าตาเป็นแบบนี้แทนนะครับ เป็นเลื่อนที่มีเจ็ตไอพ่นด้วยครับ เออโคตรแปลกอะโอเค คลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการรีวิว skin ฟาร์มอันใหม่นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับ ก็บ๊ายบายครับ